โขดหินลึกนะตรงนี้ โดนเลย นี่ไง ปล่อยลงไป โดนแล้วครับ โดน สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะภีมเรียวรัวนะ วันนี้ มาลุยหมายทะเลกัน เคยมาตกแหละหมายนี้ เคยได้ตัวอยู่แต่ว่าเป็นพวกเก๋าปะการังเก๋า ลายเมฆนะไซส์ไม่ใหญ่มาก แต่เขาบอกนะว่ามีไซส์ใหญ่ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเจอเขาหรือเปล่า มันก็จะเป็นกองหินประมาณนี้นะ เดินไล่ตีไปเรื่อยๆได้เลยไม่รู้จะเจอหรือเปล่าตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวน้ำลงนะครับทุกคน เราจะตียาวๆกันไปเลย ไป ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับไปลุยกัน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อะไรเอ่ย เป็นเก๋านะ เก๋าลายเมฆครับเนี่ย จะเป็นพวกไซส์นี้นะ เก๋าลายเมฆ ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะไซส์นี้ทอดอร่อยเลย จะเป็นพวกนี้ซะมาก ยังไม่เจอพวกเก๋าดอกดำดอกแดงเลยนะ ไป เดี๋ยวปลดก่อน ผ่านกองมันพอดีนะ โอเคครับทุกคนเมื่อวานหลังจากที่ว่าเรามาตกไป น้ำมันข้นนะเดี๋ยวแบบมัน ไปไม่กัดเลยไม่มีอาการปลากินเลยขนาดหน้าดินก็กินน้อยมาก ก็เลยกลับเมื่อวานก็ได้ตัวนั้นตัวเดียว วันนี้เรามาตอนหัวน้ำลง น้ำก็ยังไม่ได้ลงเหมือนเมื่อวานนะเห็นไหมเมื่อวานที่เรามาตรงนี้มันจะตื้นหมดเลย <coughs> แล้วน้ำสี ฟ้าจัดเลย ใช้เป็นเหยื่อแบบ สีโทนแบบเหมือนปลาจริงนะเขาไม่ค่อยระแวงเดี๋ยวลองดูมีตัวไหมไป มา ที่เรามาเมื่อวานน้ำสวยกว่าเดิมเยอะ อันตราย นิดหน่อย โดนตกใจ กัด ถ่ายไว้เนี่ย นี่นะ ตกใจ นึกว่าโดนตัวใหญ่ โดนกระเปียกนะ ไม่เอานะไซส์นี้นะปล่อย ปลาเนี้ยเยอะครับไล่ตามมาหลายตัวเลย ไป โขดหินลึกนะตรงนี้ โดนเลยนี่ไงปล่อยลงไป ทุกคน หย่อนลงไปได้ไซส์สวยเลย นี่ กัดปลายยาง หย่อนลงไปปั๊บมันคว้าเลยเนาะเป็นปลาเก๋าไซส์สวยเลยทุกคน ดู เนี่ยไซส์เนี้ยถือว่าทำกับข้าวอร่อยดีนะ เก็บตัวนี้โอเคเดี๋ยวขอปลดแล้วก่อนนะ กองพวกนี้เริ่มยากนะผมว่า มันน้ำเริ่มข้นอีกแล้ว พอน้ำลงมากนะ น่าจะต้องเดินกลับไปจุดเดิม นี่นะครับ น้องๆบอกเรียกมาว่าเห็นปลาเก๋าเห็นอะไรนะ แย่ไหม นู่นน้องได้เก๋าตุ๊กแกตัวใหญ่ตัวนึง ดูมาดู ไหนอยู่เนี่ย มันแดงมันแดงปลามันแดงนะ ใสสวยเลย เดี๋ยวพาไปดู ปลาเก๋าตุ๊กแก แน่นอน อ๋อนี่ทุกคนตุ๊กแกตุ๊กแก โอ้ ตุ๊กแกไซส์นี้นะสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเราลองหยอดมั้งนะ น้องหมกหลุมอยู่ข้างหน้า ก็โอเคครับวันนี้ก็ต้องกลับแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตายเรียบร้อยแล้วแล้วก็น้ำข้น ตีก็ไม่กัดแล้วแล้ว กว่าจะรอน้ำขึ้นอีกปลาเก๋าตรงน้ำขึ้นไม่ค่อยโอเคนะครับ จะตกช่วงหัวน้ำลงอะไรแบบนี้กำลังกัดดีแล้วให้ดีตอนเช้าๆกัดดีนะครับก็ ไม่น่าจะกัดแล้วก็เลยกลับดีกว่าวันนี้ได้ไป2แต้มน้องๆมาตกหน้าดิน ได้ไปหลายตัวเหมือนกันยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับจะมีผลงานอะไรมาให้ดูอีกก็ ติดตามมันไว้ได้เลยส่วนวันนี้ลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย